สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มีสื่อการสอนดีๆมาแนะนำอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เป็นสื่อการสอนที่เป็นเครื่องมือทางคณิตศาสตร์นะคะ เหมาะมากๆสำหรับคุณครูที่กำลังมองหาเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่เป็นตัวช่วยในการสอนออนไลน์นะคะ โดยเว็บไซต์นี้นะคะมีชื่อว่า คูแมทโฟร์คิด ดอท คอม นะคะ เว็บไซต์นี้นะคะเขาจะมีเป็นเหมือนตัวนับทางคณิตศาสตร์มาให้นะคะ เป็นรูปภาพนั่นแหละนะคะ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้ว่าเราอยากให้เป็นรูปอะไรนะคะ เป็นรูปวงกลมนะคะ เราก็มาคลิกที่วงกลมแล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวนับทางคณิตศาสตร์นะคะ ที่มีเป็นรูปภาพลักษณะที่แตกต่างกันออกไป อาจจะเป็นรูปแอปเปิลนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้เช่นกันนะคะ เปลี่ยนสี เปลี่ยนรูปภาพนะคะ ขอเปลี่ยนเป็นแอปเปิลเหมือนกัน เป็นแอปเปิลสีเขียวนะคะ กับแอปเปิลสีฟ้า นี้เราจะเอาไปสอนในวิชาคณิตศาสตร์อย่างไรนะคะ เราอาจจะสามารถสอนได้ในเรื่องของการนับจำนวนนะคะ การบวกจำนวน การลบจำนวนนะคะ หรือแม้กระทั่งการคูณการหารก็สามารถที่จะนำตัวนับทางคณิตศาสตร์ตรงนี้ไปสอนได้นะคะ อย่างเช่นถ้าเราต้องการสอนนักเรียนในเรื่องของการบวกใช่ไหมคะ อย่างเช่นเราต้องการให้นักเรียนเนี่ยรวมจำนวนของแอปเปิล สมมติว่ามีแอปเปิลอยู่สิบผลนะคะ เราก็เลือกแอปเปิลตรงที่เป็นเลขสิบตรงนี้นะคะ เลือกมาเขาก็จะเรียงให้เราเลยนะคะ สิบผล อ่ะ สมมติว่ามีแอปเปิลสีฟ้าสิบผลนะคะ ต้องการที่จะเอาไปรวมกับแอปเปิลสีเขียว อ่ะ สมมติมีสีเขียวอยู่ สามผลนะคะ เราก็เลือกมาแอปเปิลสามผลแบบนี้ เราอาจจะถามนักเรียนนะคะ เป็นประโยคสัญลักษณ์นะคะ ว่าถ้าเราจะเขียนประโยคสัญลักษณ์ของรูปภาพนะคะ จะเขียนได้ว่าอย่างไร คุณครูสามารถเลือกเมนูที่เป็นดินสอได้นะคะ สำหรับคุณครูที่สอนผ่าน iPad หรือว่าคุณครูท่านไหนที่มีเมาส์ปากกานะคะ ก็สามารถที่จะเลือกเครื่องมือนี้ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์ เขียนเป็นประโยคข้อความได้นะคะ ตรงนี้ถ้าเราอยากเขียนลงไปแล้วก็สามารถที่จะเลือกสีของปากกาได้นะคะ หรือคุณครูท่านไหนที่ไม่ได้สอนผ่าน iPad นะคะ โปรแกรมตรงนี้นะคะ เว็บไซต์ตรงนี้เขามีเป็นเหมือนอ่าเป็นเครื่องคิดเลขนะคะ แต่ว่าจริงๆไม่ใช่เครื่องคิดเลข เป็นเหมือนลักษณะเป็นตัวเลขนะคะ ให้เราเขียนประโยคสัญลักษณ์อ่าอย่างเช่นตรงนี้นะคะ เขาจะให้เราเขียนในกล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ อย่างเช่นประโยคสัญลักษณ์ของรูปภาพตรงนี้ใช่ไหมคะ แอปเปิลสีฟ้าสิบผลอ่าเราก็ใส่เลขสิบลงไปนะคะ ต้องการหาผลรวมเพราะฉะนั้นเอามาบวก เราก็พิมพ์เครื่องหมายบวกนะคะ บวกด้วยแอปเปิลสีเขียวสามผล อ่ะแบบนี้นะคะ เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้เขาจะไม่หาคำตอบให้เรานะคะ อันนี้เป็นเหมือนเครื่องมือช่วยเฉยๆ เราก็สามารถที่จะเอาไปใช้สอนนักเรียนนะคะ ถามนักเรียนว่า เอ๊ะ ประโยคสัญลักษณ์ตรงนี้นะคะ หาคำตอบได้เท่าไหร่นะคะ อาจจะสุ่มนักเรียนขึ้นมานะคะ ถามนักเรียนว่าได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็เมื่อนักเรียนตอบคำถามแล้วเราก็ค่อยพิมพ์คำตอบลงไปนะคะ สิบบวกสามเท่ากับ สิบสาม นะคะ แบบนี้เราสามารถที่จะเปลี่ยนสีได้นะคะ เป็นสีแดง สีส้ม สีเขียวนะคะ ตามใจที่เราชอบได้เลยนะคะ อ่ะ ตรงนี้นะคะก็คือการสอนเรื่องของการบวก ถ้าเป็นการลบนะคะ เราก็อาจจะถามนักเรียนว่า เอ๊ะ มีแอปเปิลอยู่นะคะ ตรงนี้สีฟ้า สิบผล มีสีเขียวอยู่ สามผล อยากรู้ว่าแอปเปิลสีฟ้ามีมากกว่าสีเขียวกี่ผลนะคะ นะคะ ถ้าเราต้องการสอนในเรื่องของการหารใช่ไหมคะ สมมติว่าเป็นการแบ่งกลุ่มนะคะของผลไม้อะสมมตินะคะ มีแอปเปิลอยู่ สิบห้าผลนะคะ แบบนี้ ต้องการแบ่งกลุ่มนะคะ ออกเป็น สามกลุ่มนะคะ เราก็อาจจะเขียนหมายเลขกลุ่มไว้ก็ได้นะคะ อ่ะ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง แล้วก็กลุ่มที่สาม เราก็ถามนักเรียนนะคะว่า เอ๊ะ ถ้ามีแอปเปิลอยู่ สิบห้า ผลแบ่งเป็น สาม กลุ่มนะคะ จะได้กลุ่มละเท่าไหร่ใช่ไหมคะ ตรงนี้เราก็สามารถที่จะแสดงให้นักเรียนดูได้ว่า อ่ะ แอปเปิลผลที่หนึ่งนะคะ เรามาจัดอยู่ในกลุ่มที่หนึ่ง ผลที่สอง อยู่กลุ่มที่สอง ผลที่สามอยู่กลุ่มที่สามนะคะ เราก็จะเรียงแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆจนแอปเปิลมันหมดนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวช่วยที่ดีนะคะ ในการสอนในเรื่องของการหารนะคะ อ่ะ ตอนนี้ได้ไปกลุ่มละสี่ผลแล้วนะคะ รอบสุดท้าย อ่ะ แอปเปิลหมดแล้วนะคะ จะเห็นว่าถ้าแบ่งแอปเปิลนะคะ เป็นสามกลุ่ม เราจะได้ว่าแต่ละกลุ่มมีแอปเปิลอยู่ห้าผลนั่นเองนะคะ อ่ะ โอเคนะคะ เพราะฉะนั้นเว็บไซต์ตรงนี้นะคะ ดีมากๆนะคะ เหมาะมากๆที่จะเอาไปสอนเด็กเล็กนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการคูณการหารการลบนะคะ นอกจากนี้นะคะ ยังมีตารางนะคะ ตารางเป็นเฟรมให้ด้วยนะคะสำหรับคุณครูที่ต้องการสอนในเรื่องของการคูณใช่ไหมคะ สมมุติตรงนี้นะคะ เราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเอาเฟรมเท่าไหร่นะคะ สมมติว่าเราเอาหกคูณหกตรงนี้นะคะ ถ้าหกคูณหกก็แสดงว่าจะต้องมี แอปเปิลนะคะ อยู่ข้างในนะคะ สามสิบหก ผลนะคะ เราสามารถที่จะเลือกแอปเปิลนะคะ มาวางแบบนี้ได้เลย อ่ะ แบบนี้นะคะ นักเรียนก็จะเห็นว่าถ้าเป็นตารางหกคูณหกนะคะ ก็จะมีแอปเปิลอยู่ทั้งหมด หก แถวนะคะ แต่ละแถวมีแอปเปิลอยู่ หก ผลเอง อันนี้ก็คือสามารถเอาไปสอนในเรื่องของการคูณได้เช่นกันนะคะ ถ้าเราจะลบตารางนะคะ เราก็คลิกที่ตารางนะคะ แล้วก็กดลบได้เลยนะคะ แบบนี้ อ่า โอเคนะคะ อันนี้ก็เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆนะคะ สำหรับการสอนวิชาคณิตศาสตร์สำหรับเด็กเล็กนะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้นในการเรียน ไม่ว่าจะเป็นการบวก การลบ การคูณ หรือการหารนะคะ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะคะ อ่ะ ถ้ามีเว็บไซต์ดีๆนะคะ ก็จะนำมาฝากแบบนี้อีกเช่นเคยนะคะ คุณครูท่านไหนที่ต้องการอยากให้เราช่วยหาเว็บไซต์ดีๆนะคะ ในการสอนเรื่องอะไรก็ตามสามารถที่จะคอมเมนต์ถามได้นะคะ ถ้ามีเว็บไซต์ดีๆนะคะ ก็จะเอามาฝากนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นเครื่องมือทางคณิตศาสตร์ที่ช่วยคุณครูได้เยอะมากๆนะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ